TF ธนภัทรเจริญฟาร์ม บ้านหลักด่าน ตำบลนาแวงโสภา อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นนะครับ เช้าวันเสาร์ที่ 20 กรกฎาคม 2567 แปลงหญ้ามันมาเลของเราก็ได้ทดสอบน้ำท่วมขังแล้วนะครับเนี่ย เอาท่วมมานานแล้วนะครับ อันนี้คือท่วมเลยนะครับ ตอนนั้นเป็นขังเฉยๆ ตอนนี้คือท่วมเลย รอดูวิวัฒนาการความต้านทานนะครับ อันนี้ก็จ้าลูซี่ก็ทดสอบน้ำท่วมขังเหมือนกันนะครับ รอดูเหมือนกันนะครับ วิวัฒนาการของเรา ขยับขึ้นมาอีกนิดเป็นฝั่งนี้เป็นไนท์กับลูซี่ก็ทดสอบน้ำท่วมขังนะครับ ทุกแปลงนี้น้ำขังประมาณนี้หมดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเนี่ยมีน้ำขังหมดนะครับเนี่ยน้ำขังตลอดเลยนะครับ เต็มทุกแปลงนะครับ เพราะว่าน้ำข้างบนก็ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ เต็มทุกแปลงนะครับ ไหลไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเลยนะครับขังไว้อย่างนี้นะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะ ตามกลไก ที่ผมไปทำงานเนี่ยหนักกว่าผมอีกนะครับ ผมชิวแล้ว โอเคครับ